โอ้โหแม่วันนี้จะมาชวนคุยหน่อยนะครับ เรื่องของตลาดซื้อขายที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าอาจจะเป็นเทรนด์หรือว่าเป็น trent
Could be a trend. Uh, you understand it? Trend? Yeah.
นี่เป็นคำพูดของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องราวของ realmadrid นะครับ โดยฟลอเรนติโนเปเรส เรียกว่าเป็นประธานสโมสรที่เป็นผู้ที่สามารถบริหารจัดการกฎกติกา และช่องว่างของกฎกติกาให้เกิดประโยชน์กับสโมสรของพวกเขาอย่างเต็มเปี่ยมอย่างแท้จริงนะครับ realmadrid ที่ผ่านมานี่ถือว่าใช้กลยุทธ์ในลักษณะเดียวกันกับที่เขาดึงตัว trent อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปนับครั้งไม่ถ้วนก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าเอาเป็นนักเตะหลักๆที่ realmadrid ทำสำเร็จไปแล้วก่อนหน้านี้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือกรณีของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ realmadrid เนี่ยดึงเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมโดยที่ทุกคนแทบจะเรียกว่ารู้ว่า realmadrid ต้องการเอ็มบัปเป้นั่นแหละ แต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเองวิธีการบริหารจัดการในวันนั้นคือเขาก็พยายามทุ่มค่าเหนื่อยให้กับเอ็มบัปเป้อย่างเต็มที่ถึงขั้นอาจจะมีมุมมองของผู้บริหารประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนั้นเลยทีเดียวนะครับ การพยายามที่จะรั้งนักเตะซูเปอร์สตาร์ของลีกของชาติและของทีมที่ดีที่สุดในฝรั่งเศสให้อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไป แต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จนะครับกับการสู้กับ realmadrid ด้วยเม็ดเงิน ตรงนั้นมันก็พิสูจน์ได้เห็นครับว่า realmadrid นั้น แยบยลแล้วก็มีกลยุทธ์เชิงลึกจริงๆนะครับในการที่จะมีการสื่อสารกับนักเตะโดยไม่มีกระดาษ <laughs> ไม่มีสัญญาเพราะว่าตามกฎแล้วนะครับการซื้อขายนักเตะเนี่ยจะสามารถซื้อขายนักเตะและสามารถพูดคุยกับนักเตะได้เนี่ยก็ต่อเมื่อสัญญาของนักเตะคนนั้นเนี่ยจะต้องเหลืออีกหกเดือนก่อนที่จะหมดสัญญานะครับทีมที่จะสนใจดึงนักเตะคนนั้นเข้าร่วมทีมเนี่ยจะสามารถมีโอกาสพูดคุยกับนักเตะได้อย่างมีอิสระครับแต่ดูแล้วเนี่ยหลายคนก็มองว่ามันคงไม่ง่ายครับที่คุยกันแค่หกเดือนแล้วมันจะจบแบบนั้นซึ่งมันเป็นเหมือนเดจาวูครับเป็นเรื่องราวที่จบแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา คราวนี้ถ้ามองถึงกรณีของเอ็มบัปเป้ที่ชัดที่สุดแล้วก่อนหน้านั้น ไบเยิร์นมิวนิกเองก็เคยเสียดาวิดอาราบาไปให้กับ realmadrid แบบไม่มีค่าตัวเหมือนกันอันโตนิโอโรดิเกอร์ก็เคยย้ายออกจากเชลซีไปอยู่กับ realmadrid แบบไม่มีค่าตัวเหมือนกันและกรณีล่าสุดคือ trent อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับจะเห็นว่านักเตะขาเข้าของ realmadrid ถ้าเราดูจากความเป็น big name นะครับแล้วก็อยู่กับทีมระดับท็อปของยุโรปเนี่ยเกมรับอย่างโรดิเกอร์อาราบ้านี่เชลซีกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแบ็คขวา trent อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จาก liverpool แล้วก็ตัวรุกจากปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่อาจจะถูกมองว่าเป็นศูนย์หน้าระดับหมายเลขหนึ่งหรือว่าอันดับต้นๆของโลกด้วยซ้ำดังนั้นกลยุทธ์นี้เนี่ย มันเกิดช่องว่างตรงไหนเรื่องของการซื้อขายมันควรปรับยังไงก็ทำให้น่าชวนคิดเหมือนกันครับเนื่องจากว่าดีลที่ผ่านไปที่จบลงไปเนี่ยคงจะไม่ใช่ดีลที่ เอ่อเป็นดีลสุดท้ายที่ฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสร realmadrid เนี่ยจะทำลงไปมันคงจะมีดีลแบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่น้อยอย่างแน่นอนครับแล้วกลิ่นที่ออกมามันกลายเป็นนักเตะ liverpool อีกครั้งด้วยเหมือนกันนะครับเขาคืออีบู konate ผมกำลังพูดถึงดีลที่อีบู konate ตอนนี้เนี่ยเหลือสัญญากับ liverpool อีกเพียงแค่ปีเดียว konate จะเดินตามรอย trent อเล็กซานเดอร์หรือเปล่า liverpool จะมีวิธีการจัดการเรื่องนี้อย่างไรครับเช่น ถ้าหากว่าตกลงกันได้ เพิ่มค่าเหนื่อยขยายสัญญา แต่ว่าที่ผ่านมาตามรายงานนี่คืออีบู konate ก็มีข่าวในลักษณะที่ว่าเขาไม่พอใจกับข้อเสนอ สัญญาฉบับใหม่ที่ liverpool ยื่นให้กับเขา แน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของรายละเอียดและการบริหารจัดการ จริงๆแล้วเราอาจจะต้องแยกเรื่องของการบริหารจัดการที่ดี กับความจงรักภักดีต่อสโมสรเนี่ยออกจากกันนะแม้ว่าบางจุดเนี่ยมันอาจจะมีความเชื่อมโยงหากันก็ตามนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการให้นักเตะยังคงอยู่กับทีมตามสัญญาจนครบสัญญาหรือเรื่องของการซื้อใจนักเตะ นักเตะที่ loyalty โอเคคุณสามารถย้ายไปอยู่กับทีมที่ให้คุณได้มากกว่าทั้งเรื่องของความสำเร็จ เรื่องของเงินและที่สำคัญคือมันมี ค่าเซ็นสัญญาที่เรียกว่าโอ้โหเป็นเงินโบนัสก้อนโตเนี่ยนะครับทำให้นักเตะหลายคนก็มองว่าเอ๊ตัวเขาไม่ได้ได้แค่ค่าเหนื่อยนะแต่มันได้ ค่าเซ็นสัญญาที่เป็นเงินก้อนมหาศาลก้อนแรกนะครับรวมไปถึงค่าเอเย่นต์ต่างๆเมื่อสโมสรไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้กับสโมสรต้นสังกัดเดิมนะมันก็เลยมีงบประมาณตรงนี้เนี่ยแหละที่จะไปจ่ายในส่วนอื่นๆซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นก้อนใหญ่ก็จริงครับแต่มันก็คงไม่ใช่ ระดับ เกินห้าสิบล้านปอนด์ขึ้นไปหรือร้อยล้านปอนด์ขึ้นไปเหมือนการซื้อขายปกติที่เราเห็นกัน นั้นตรงนี้เนี่ยทั้งฟีฟ่าทั้งยูเอฟ่าเอง ก็คงจะต้องมา ดูรายละเอียดครับว่าแล้วคราวนี้เนี่ย กฎที่ตั้งเอาไว้ realmadrid ไม่ได้ทำผิดกฎนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยพวกเขาไม่ได้ทำผิดกฎในหน้ากระดาษก็คือไม่ได้มีการเซ็นสัญญาล่วงหน้า แต่ใครจะไปรู้ครับ โลกการสื่อสารในยุคนี้เนี่ยว่า realmadrid ได้มีการสื่อสารกับนักเตะล่วงหน้าว่าจะทำสัญญาแบบนั้นแบบนี้เป็นสัญญาปากเปล่าเนี่ย ก่อนที่มันจะ ถึงหกเดือนสุดท้ายของสัญญาของนักเตะคนนั้นหรือไม่แล้วเรื่องนี้เนี่ยเมื่อมันไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีหลักฐานจะไปเอาผิด realmadrid หรือฟลอเรนติโนเปเรสก็ไม่ได้อีกดังนั้นตรงนี้ก็น่าคิดครับว่าแล้วการจัดการในเงื่อนไขลักษณะที่คล้ายๆกันแบบนี้ในครั้งต่อไปจะทำอย่างไร นักเตะเอง โอเคมันอาจจะมีนักเตะแบบสตีเฟนเจอราร์ดไม่มากในโลกใบนี้ครับที่ ความ loyalty ของเขาสามารถเอาชนะเรื่องของการ management ของสโมสรตรงนั้นคือทีมแทบจะไม่ต้อง manage อะไรแต่เขาก็อยู่อะไรแบบนั้นนะนั่นนั่นเป็นเงื่อนไขที่แตกต่างด้วยนะครับเพราะว่าต้องเท้าความสตีเฟนเจอราร์ดตรงนี้ว่าเขาอยู่กับ liverpool ในยุคที่ liverpool ไม่ได้รุ่งเรืองและถ้าเขาย้ายออกไปอยู่กับทีมที่ดีกว่าอย่างเช่นอ่ะเชลซีหรือ realmadrid ในยุคนั้นเนี่ยเขามีโอกาสคว้า trophy คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากขึ้นคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ปัจจุบันนะครับนักเตะบางคนก็อาจจะมองว่าโอเคหนึ่งในเหตุผลทีมใหญ่ๆทำแบบนี้ได้แน่นอนว่าโอเคถ้าเป็นบาเลนเซียทำแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแน่นะครับแต่ว่าอาจจะมีทีมแค่ realmadrid บาร์เซโลนานี่แหละที่ แบรนด์ของสโมสรเนี่ยมันมีความเป็นแม่เหล็กพอมันมีความเป็นแม่เหล็กปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ย หลายคนอยากไปเล่นกับทีมแบบนี้ใช่ไหม นอกเหนือจากความเป็นแม่เหล็กของคุณภาพทีมประวัติศาสตร์ชื่อเสียงของทีมแล้วเนี่ย เงินที่ได้เนี่ยก็ได้มากกว่าสโมสรเดิม ค่าเซ็นสัญญา กับสโมสรใหม่สมมติเป็น realmadrid มาซื้อเนี่ย ก็ได้เองอีกค่าเอเย่นก็ได้มากกว่าส่วนที่เสียหายก็มีส่วนเดียวก็คือต้นสังกัดเดิมจะเสียหายครับดังนั้นเนี่ย น่าสนใจครับว่าอีบู konate กับดีลครั้งต่อไป ตัวอีบูเองจะคิดอย่างไรทำอย่างไรมีมุมมองในเรื่องนี้อย่างไร liverpool จะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไรถ้าแยกเอาเรื่องของ loyalty ออก เอาเรื่องของความจงรักภักดีออก เรื่องของหัวใจออก และมาดูที่เรื่องของ management ครับการบริหารจัดการ liverpool จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรเนื่องจากว่าจริงๆที่ผ่านมา liverpool ถือว่า ได้รับคำชมมากมายนะครับการทำงานของริชาร์ดฮิวส์เองนะครับก่อนหน้านั้นจูเลียนวอร์ดก็ถือว่าเป็นคนที่ทั้งคนภายในสโมสรแล้วก็แฟนบอลรู้สึก happy กับการทำงานของเขาแต่โอเคดีลของ trent มันเป็นช่วงรอยต่อคาบเกี่ยวแต่อีบู konate ตรงนี้แหละตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่จะวัดทีมงานหลังบ้านของสโมสรเหมือนกันครับว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรเราต้องติดตามมันต่อไปครับวันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่มีบทสรุป อีกสัปดาห์หนึ่งอีกสองเดือนสามเดือนอีบู konate อาจจะขยายสัญญากับ liverpool ก็ได้ หรือก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ liverpool อาจจะขายอีบู konate ออกไป เพื่อที่จะได้เงินสักก้อนหนึ่งไม่ปล่อยให้สัญญามันหมดอาจจะเป็น realmadrid หรืออาจจะเป็นทีมอื่นก็ได้ หรือ realmadrid อาจจะมีเจตนาทำแบบเดิมอีกก็ได้ และเมื่อ realmadrid พยายามจะทำแบบเดิมแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือ ล้มเหลวก็ได้ แต่ถ้าหากว่าทุกทีมหรือนักเตะ เห็นพ้องต้องกันหรือมีมุมมองในเรื่องนี้ใกล้กันที่จะไม่ย้ายทีมในลักษณะแบบนี้ เทรนด์การ ย้ายทีมในลักษณะแบบ trent เนี่ย มันก็อาจจะ ลดลงหรือหมดไปก็ได้ แต่มันยากเหลือเกินครับ เพราะว่าเงินมันล่อตาล่อใจเหลือเกินสำหรับตัวนักเตะเองสำหรับเอเจนต์สำหรับดีลใหญ่ๆแบบนี้ ดังนั้นน่าคิดครับ ชวนคิดกันต่อกับ OHOMAE Channel ครับ กับเรื่องราวการซื้อขายนักเตะในช่วงหลังจากนี้จะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน แล้วมาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้าครับ